จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะจ๊ะของวันจันทร์ที่ 17 มกราคมก็มีมาให้คือเก่าทั้งสองรอบถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า เฮากลับมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับหุ้นนิเคอิวันจันทร์ที่ 17 มกราคมเนาะจ้ะ เฮากะไปเบิ่งของรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของรอบเช้า ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น4กับเด่น5ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน4วิ่งรูดก็ให้5กับ4ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้4 5 4 6 4 7 4 8จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้50 51 52 53จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของรอบเช้ากันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น3กับเด่น4ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน3วิ่งรูดก็ให้4กับ3ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้39 38 37 36จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 49 48 47 46จ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทาง ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะ มื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 17 มกราไปแล้วเนาะจ้ะ ถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใด เฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่น เน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า